แต่เรื่องราวของหน้าฝนมันก็ยังอยู่เพราะว่ายังอยู่ในช่วงของปลายปลายหน้าฝนไง
ถูกต้องปลายฝนต้นหนาว
ฝนมันตก น้ำก็ท่วม
เออ
ปัญหาที่ตามมาของการที่ฝนตกลงมาประจำประจำแบบนี้หญ้าขึ้นรกไง
คือ
โอ้
อ๋อ
แบบ
หญ้าขึ้นรกก็ลำบากคุณพ่อบ้านเพราะว่าคุณแม่บ้านก็ต้องสั่งไป
อุดมสมบูรณ์
ถอนหญ้า
ตัดหญ้า
ตัดหญ้าเออ
ถอนหญ้าตัดหญ้าถอนหญ้าตัดหญ้าเอาละวันนี้ใครที่มีปัญหาแบบนี้ผมมีไอเดียมาแนะนำนะครับใครที่ประสบปัญหาเรื่องของการตัดหญ้าถอนหญ้าโอ้มันเหนื่อยมันต้องก้มต้องถอนอะไรเงี้ย
อา
อาทำไง?
อืม
มีเครื่องตัดหญ้าแบบใหม่ไอเดียสุดเจ๋งแถมราคาในการดัดแปลงมันประหยัดมากๆเลยครับ
ค่ะ มาแล้ว โอ้โฮ คุณ เดี๋ยว ๆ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  เปียกหมดเลย
<laughs> ก็เห็นซาวมันเงียบๆผมก็เลยทำให้
อ้อ น้ำลายคุณกระเด็นเต็มเลยค่ะ <chuckles>
สคริปต์เปียกไปแล้วเอาละที่เห็นอยู่นี่เขาดัดแปลงจากรถจักรยานยนต์ธรรมดามาพ่วงข้างด้วยเจ้าเครื่องตัดหญ้าแบบนี้สะดวกสบายจริงๆเลยทีเดียวนะ
อา
โอ้โฮ
ครับโอ้ประหยัดทั้งเงินประหยัดทั้งเวลาแล้วก็ทำได้รวดเร็วอีกต่างหากเป็นเครื่องตัดหญ้าพ่วงกับรถจักรยานยนต์โอ้โหกำลังตัดหญ้ากลางสนามฟุตบอลที่โรงเรียนบ้านแม่งูดอำเภอฮอดจังหวัดเชียงใหม่นะครับนี่แหละครับโรงเรียนบ้านแม่งูดนะครับซึ่งจากการสอบถามไปยังผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านแม่งูดก็บอกเลยว่าโรงเรียนตามต่างจังหวัดส่วนใหญ่เขาขาดแคลนบุคลากรและงบประมาณในการจัดซื้อครุภัณฑ์ที่ทันสมัยและมีราคาแพงแต่แทบทุกโรงเรียนก็จะมีพื้นที่สนามฟุตบอลที่มันกว้าง
อืม ค่ะ
พอมันกว้างแล้วเป็นยังไงหญ้ามันขึ้นเนี่ยโอ้โหยิ่งฝนตกลงมากระหน่ำแบบนี้ขึ้นไวๆเอาแต่ถ้าจะตัดหญ้าด้วยการใช้รถเข็นแบบธรรมดามันนานนี่ก็เลยมาดัดแปลงแบบนี้โอ้โหเขาบอกเลยว่าใช้งบประมาณเพียงแค่
หญ้าขึ้นเยอะ รก อา
สองพัน กว่าบาทเท่านั้นสามารถดัดแปลงได้แบบนี้โอ้โหเป็นไงล่ะสามารถช่วยเหล่าบรรดา
อืม
ภารโรง
ค่ะ
ค่ะ
ของโรงเรียนในการประหยัดเวลาแถมประหยัดพลังงานไม่ต้องเหนื่อยมากขับไปเรื่อยๆชิวๆ
อืม
อ๋อเหมือนขับมอ้เตอร์ไซค์ไปเรื่อย
สบายๆโอ
ๆ อย่างงี้แต่ว่าได้ตัดหญ้าไปด้วย
ครับ คือภารโรงส่วนใหญ่ของแต่ละโรงเรียนอายุจะมากแล้ว
อา ค่ะ
เออ แล้วก็ต้องแบบเดินใช่ไหมปกติ
อืม แล้วต้องทำหลายอย่างแทบจะทุกอย่างในการ
เออ
อืม
ดูแลโรงเรียนเออเพราะฉะนั้นเนี่ยพอได้เจ้าเครื่องนี้ไป
ค่ะ
ค่ะ
สบายเอ
เออ
อ๋อ เป็นเครื่องทุ่นแรงได้อะเนาะอืม
ใช่แล้ว